สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ด โฟมนะครับผมนี่ครับเบ็ดโฟมเบ็ดปอมกับเหยื่อบักหอยนะครับผม วันนี้เหยื่อบักหอยเก่าแล้วครับผม วันนี้ใช้เป็นเบ็ดโฟมเหยื่อบักหอยนะครับ กะนี่ครับผมไม้ด้านหลังเขาเลยมันนี่ เปลี่ยนไม้ลองเบิ่งว่าจะเป็นจังไดนะครับไม้นี่กับ ห่างหายไปโดน ก็เห็นว่าช่วงนี้มันสิ เงียบๆบ่ค่อยเห็นคนลงมาก็เลยเอามาลองลองเบิ่ง แต่ว่าไม้นี่ปลาจะบ่หลายนะพี่น้อง เบิ่งกันครับผมว่าจะได้ ป่นได้ต้มบ่ <laughs> ลองเบิ่งนะพี่น้องเปลี่ยนไม้ลองเบิ่งว่าจะเป็นยังไงเนาะไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ ครับพี่น้องไม้เฮาก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผม ใส่น้ำปลานี่แหละพี่น้องเอ้ย มีปลาไหม เนี่ยผม จิ้มไปเลยพี่น้อง ใส่น้ำปลาชีเลยพี่น้อง ใส่น้ำปลาเลย ผือเอาเรื่องคือกันเนี่ย <laughs> ผือบาดดี ผืออ่อนนี่ก็ลังบาดดีนะ บุบเบี้ยบุบเบี้ย เป็นเหนียแหวกเหนียนิดนึง แหวกเหนียสักหน่อยนะว่าสันมันสิบลงนะครับเหยื่อ นี่ใจ หั่นแบบ น้อยๆนะครับ อ่าพี่น้อง สงกรานต์เขาก็ยังลงหนองอยู่พี่น้อง เอาเอ้ย จัดไป ในน้ำสีขุ่นๆ ปลาเหล่นคือ เอา นี่ครับผมประมาณนี้ ครับพี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับจังถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม พาพี่น้องมาเลาะเบิงเบ็ดโฟมเหยื่อบักหอยกันครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม เช้านี้ สิได้ปลาปนบ่พี่น้องไปไปลุ้นน้ำกันครับ เสียงปลาดินพี่น้อง ปลาดินอยู่เฉย นี่ยัง คือจังติง โอ้ เห็นเลยพี่น้องมีปลา หลังแรกก็แหกหมานเลย ปลาอะไรพี่น้อง โอ้โหเป็นปลาเข็ง เป็นปลาเข็งนะครับผม เข็ง รุ่นปิ่งนี่ครับ หลังแรกเป็นปลาเข็งนะ ปิ่งครับพี่น้อง เข็งก็เอาครับ นั่งผมมีครับ หลังนี้ก็เงียบครับ โอ้ ปลาสวบ สวบ สวบ โอ้พี่น้องโอ้ยหลังนี้เอาโอ้โห นี่ นี่ก็สวยนะครับ เป็นปลาขอนะครับ ไม่ได้ยินเสียงปลาดิน ปลาดินอยู่ไหนหลัง โอ้ยหลังนี้หลังนี้ก็ถือพี่น้อง โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห สวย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  นึกว่ามันบดถือนะพี่น้อง ข้างหน้าก็ได้ยินเสียงปลาดินเลยพี่น้อง นี่ อยู่หลังใดแล้ว บ่มีครับ ดินอยู่เลาะนี่ได้พี่น้อง โอ้ อยู่นี่เอง นี่ครับผมใส่สวยครับ โอ้โห โอ้โหเด็กการเด็กการ อันนี้ บันทึกครับ นั่น ถือครับ เบ็ดคือลอยมาอยู่ไกลกันนะ เออ เออยงยงยง มีดินนะครับผม มีดินมีดินมีดิน โอ้โห มินิหน่อยพี่น้อง มันหน่อยแท้ ปล่อยบ่ได้พี่น้องมันกินเลิก กินแล้วก็เอา ปล่อยกระต่ายนะครับรุ่นนี้กินเลิกแห้ง คนเต็มคำ หลังนี้ก็เอาพี่น้องเรา หลังนี้ก็เอา นี่นี่นี่ติงดุบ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 อยู่ ตัวหน่อยตัวใหญ่ล่ะ ปนปนครับ กินเลิกเลยพี่น้อง เอาดีเอาดีเอาดี โอ้ ดินอยู่ใส่อีกล่ะ <laughs> ดินอยู่ในหนอง ผมวิธีการ เก็บนี่เรียบร้อยครับ มองกับเหยื่อยั่งนะพี่น้อง ข้างหลัง โอ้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 หมองนี่ขึ้นลึก หลังนี้มีป่าได้พี่น้องมันติงอยู่ข้างใน ติงค่อยๆโอ้ ติงค่อยๆนั่น ไม้นี่ปลาหน่อยสลายนะพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตัวสองตัวนี่คือ ที่ไทยเนี่ยนี่ เป็นรุ่นหน่อยแต่กินเลิกครับเยี่ยมหอยส่วนใหญ่ ครับผมรุ่นนี้หลาย นี่ หลังมันลากเข่าปลาได้พี่น้อง อยู่ไหม ไม่อยู่ครับ หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง หลังสุดท้ายไม่มีอะไร ไปพี่น้องไป เบิ่งผลงานกันครับวันนี้เดี๋ยวจักตัวเศร้าเนี่ย นี่ครับพี่น้องผลงานเช้านี้ของเรา ได้ปลาสองสี่ปลาเจ็ดตัวนะครับผม นี่ครับผมเบ็ดโฟมสี่สิบหลังนะครับ ครับผมผลงานเฮ้าพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้องก็มีตัวใหญ่นำ ตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง ในการอยู่ แล้วก็ที่เหลือก็รุ่นกำลังปนกำลังต้ม แซ่บๆนะครับผมนี่แหละครับผม เปลี่ยนหมายลองเบิ่งกับเหยื่อบักหอยนะครับผม ใส่เบ็ดเบอร์หน่อยนะครับเพราะว่าผมใส่เหยื่อหน่อยนะครับกาว่าปลาให้มันกินได้ทุกปลา <laughs> หั่นเป็นบักหอยชิ้นหน่อยๆเอาบักหอยมันแบบบ่ได้มาหลายกันเลยหั่นหน่อยๆใส่เบ็ดเบอร์หน่อยกันได้การอยู่ครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ